สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ ทุกคนดูนะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวสวนทุเรียนนะคะ อันนี้สวนทุเรียนนะคะ ทุกคนกำลังรดน้ำตอนเช้าเลยเห็นไหม นี่ค่ะสวนทุเรียนนู่นสุดลูกหูลูกตาตรงนู้นปลายทางนะคะกำลังรดน้ำตอนเช้านะคะ อารมณ์จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเต้งรดน้ำเหรอ
เรียนสวยไหมเอ๋
สวยแม่
ดูดูดู
ต้องถามคนดูแล
นะ
คนดูแลดูแลได้สวยมาก
ดูดูทุเรียนหกเดือน
โอ้โหเฮียติงทำทุเรียนสวยจริง
ทุเรียนหกเดือนนั่นนี่
หกเดือนต้นใหญ่นะน่ะ
เออ
เออ
ต้นมันขนาดแขนนะ
เออ ไม่ธรรมดาเลยนะด้วย
ธรรมดานะ
สุดลูกหูลูกตา กำลังรดน้ำเลย
ครึ่งชั่วโมง
ฮะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงต่อครั้งเหรอ อันนี้รดกี่กี่หนอะ สองหนหรือหนแรก
วันเว้นวัน
ไม่หมายถึงว่า รถ สองประตูหรือว่าประตูเดียว
มีประตูเดียว
อ๋อ
สองประตูมันน้ำมันแรงไปกระจายกระจายหมด
อ๋อ
ตัวนี้ก็ยังน้อยอยู่นะนี่
อ๋อ คือสุดนู่นสุดนี่เลยนะ
โอ้
ป๊าด รถประตูเดียวนะทุกคน นี่โอ้โหโตมากเลย เขาดูแลดี หกเดือน
ดูคนทำดูดูกับคนทำนะ
เออดูคนทำมา อันนั้นคนทำนะคะเขาจะแบบโอ้โหใบสวยมากเลยเนาะ แม่สวยทุกต้นเลยเฮีย
ตัดหญ้าแล้วสวยเนาะ
อืมจัดจ้ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ปุ๋ยอันนี้
ตรงนี้เหรอ
เออ
ดี
ตั้งแต่ปลูกมาเพิ่งใส่สามกระสอบเอง
เหรอ
โอ้
เดี๋ยวดูแมคโครเขาขึ้นรถ นี่แมคโครกำลังขึ้นรถนะคะแต่ตรงนี้มันมองไม่เห็น มองเห็นแต่ทุเรียน บ้านนอกเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
สามปีเอาลูก
ฮะ
สามปีเอาลูก
สามปีแล้วลูกโอ้โห
ดูดูเอ๊ะนี่
โอ้ภูมิใหญ่มากเฮีย
เออดูท่วมหัวแล้ว
ป๊าด งามแท้ว่า สวยมากเลยอ่ะ
ถ้าไปไหนนะคนเยอะคนตัวฮะว่าจะตายอ่ะ
อะ
ไว้หมดแล้วมันน้ำน้อยว่ะ
โอ้ยทุ่มหัวหมดแล้ว
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม
แจ๋วแจ๋ว โอ้ขึ้นรถ นี่นะคะทุกคนสุดลูกหูลูกตาไปแบบนี้เลย โอ้ ดับน้ำเลย เห็นไหม นี่นะคะ ยาวไปถึงนู่นเลย โอ้โห สวยจริงๆนะคะทุกคน อันนี้ก็จะ ยกบ้านให้คนดูแล นี่นะคะ
นี่หมักปุ๋ยครับสี่เย็นนะหมักปุ๋ยแล้วนะ
มาปุ๋ยเลยไอ้เหี้ย
เออ
ว้าด
ผงชูรสช้อนหนึ่งไข่ลูกหนึ่งแล้วก็นมเปรี้ยวอีก
อ่า
ไอ้ขวดหนึ่ง
อ่า
กะปิอีกช้อนหนึ่ง
อ่าอะไรนะ
ผสม
ผงชูรส
ผงชูรส
อะไรอีก
กะปิ
กะปิ
ไข่
ไข่
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว โอ้โหสี่อย่าง
สี่อย่าง แล้วผสมถังยี่สิบลิตรก็ไอ้ร้อยซีซี
อ่า
ต่อถัง
ไข่ในลูกเดียววะ
ไอ้ลูกเดียว เอาไปตากแดดไว้นะ หมักแล้วไปตากแดดไว้เอาใส่ขวดแล้วไปตากแดดไว้
อืม อืม
น้ำลิตรหนึ่ง
แล้วก็มาฉีดพ่นเอาตอนเช้าหรือตอนเย็น
ที่ตอนเช้า
อ่า นั่นนะคะไปแล้ว
ไปแล้วมันจะสวย มึงจะบอกใครละสูตรเนี่ยโอ้เดี๋ยวหมานี่วะ
ไม่ได้บอก ไอ้ป้อม
โอ
รับเร็ว
้ ตัวรถป้อมอยู่มึงเดิน
ไอ้ป้อมมานี่เร็ว ไปแล้ว รถแมคโครไปแล้วนะคะ
รถไปแล้ว
<laughs> จ้ะ อันนี้ผู้ใหญ่ของเรานะคะ สุดยอด
โอ้ยหัวอาหารในปลาดูปลาดูปลา
มีปลา
ปลาตัวใหญ่เลยนะ
โอ้ปลาในสระเนี่ยนะ
โอ้ย
บ้านไกลแต่จังเหีย
วันนี้ก็ตีตีเป็นเทคาน
อืม แม่ทำทุเรียนได้สวยมากเลยนะ
อย่างนี้
สูง
ดูดูสวยนะเวลาตัดหญ้ามองดูฮะ
เออสวยมากเลยเนี่ยตัดหญ้าเสร็จแล้วเนี่ย มันเห็นแต่ ทุเรียนไง
มัน
มีปลาด้วยเหรอเฮียเนี่ย
ฮะ
มีปลาด้วยเหรอ
โอ้ปลาดู
โอ้ยตัวใหญ่เชียว
มันจะมากิน
นั่น ปลาจระเม็ดดำ
เจ็ดตัวอืม
โอ้โห หุบแล้วตัวใหญ่เลย
เจ็ดตัว อืม
โอ้โห โอ้โห
พอ
<laughs> แล้วมันจะอิ่มไหมนะ
ไม่มันไม่อิ่มหรอกมันก็หากินเองมัน
อืม
เอาให้บดนี่มันก็ไม่อิ่มครับ
ดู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 หุบกันใหญ่ จระเม็ดดำ อันนี้เสร็จแล้วเลยเหรอ
เสร็จแล้วพอแล้ว
เออ โอ้ยสวยจริงๆ ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเอาคลิปดีๆมาฝากกันอีกนะคะทุกคน
เสมอกันหมดเลยนะดูดูเอ๋
ใช่สวยมากเลย บาส
มึงจะใส่เยอะมันตาย
อืม
กระสอบนั่นใส่สามครั้งแล้วนะผมอ่ะ
เหรอ
บดสวนนี่
เหรอ
อืมของลูกติ๋วใส่ทีเดียวบด เต็มไปบด